สวนตัวชอสวัสดีครับ ศึกษาเรียนรู้ดูเขาทำไม่รู้เท่าเราทำเอง สิ่งที่จะบอกวันนี้คือประสบการณ์ตรงอีกแล้ว นี่ฮะ ฝั่งคันนี้เห็นต้นเล็กๆนี่ไหมฮะ อันนี้ต้นแคนานะครับ แคนา อายุประมาณ4 ปี 4-5 ปีแล้วล่ะ แต่ฝั่งนี้ ต้นสักนะครับ อายุประมาณ3 ปี นะครับ3 ปีกว่าๆก็ห่างจากต้นแคนาเนี่ยประมาณปีกว่า แต่ผลก็ดูเอาครับ กลายเป็นต้นสักโตดีเฉยนะครับ สักเป็นต้นไม้ที่ผมไม่อยากปลูก ต้องบอกอย่างนี้นะครับ เพราะพื้นที่แถวนี้มันเป็นพื้นที่โคกพื้นที่แล้ง นะครับ ดังนั้นเคยเห็นที่ ต้นสักแถวนี้ไม่โตนะครับ ตรงนู้นก็ต้นสัก ไม่โตนะครับ อันนั้นปลูกมาตั้งแต่เห็นที่ ตรงนี้นานละนะครับ หลายสิบปีก็ไม่โต แต่ต้นนี้ ลองปลูกไปอย่างนั้นแหละ โตเฉย นะครับ นี่ อันนี้ก็ต้องดูเขาทำไม่รู้เท่าเราทำเองครับ ลองครับว่าพื้นที่ของเราเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้แค่มาแชร์ประสบการณ์เด้อ งั้น ศึกษา พอเป็นพิธีนะครับ พอรู้แล้วก็ลงมือทำแล้วก็ติดตาม ว่า อะไรที่มันเหมาะกับพื้นที่เรานะครับ ตอนแรกผมเอาแคนามาลงเยอะเลยนะ เพราะเข้าใจว่าดูจาก YouTube ดูจากหลายๆสื่อก็บอกว่าแคนาทน นะครับ เป็นต้นไม้ที่ทนดีแล้วก็โตง่ายนะครับ แต่ไม่เหมาะกับพื้นที่นี้ ฝั่งนู้นก็แคนาเรียบเลยนะ ไม่โต นะครับ นี่ก็ตรงนี้ก็จุดหนึ่ง ไม่โตนะครับ แต่กลายเป็นสักที่เรามองว่ามันจะไม่โต มันนั้นโตดีอ้าวก็เรียนรู้กันไปครับ สวนตัวชอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอยู่เป็นประจำใน playlist สวนตัวชอนะครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ